กับอาหารชั้นสูงพี่น้อง แพ็กกิ้งนี่ 200 พะนะ โอ้ย บ่มีหม่องหาเนาะพี่น้อง บ่มีหม่องหาก็ซื้อเอาตั๊ว แม่ ไข่มดแดง ไข่มดแดงพี่น้อง คึดอยาก คึดอยาก วัตถุดิบก็จะมีเป็นไข่มดแดงนำเนาะครับเนาะ จะมาแกงใส่ผักหวาน นี่เครื่องเขา แล้วก็นัดสิใส่แอมแปะเห็ดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะครับเนาะ โอ้ย เมนูนี่ เว้าแล้วน้ำลายสอ พี่น้องเอ้ย เทื่อแรกของปีเนาะครับเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งกันเลย แกงใส่ใบยะนางด้วยมื้อนี้ ตะไคร้ลงจักสองหัว รอน้ำเดือดกัน รอสักครู่ รอสักครู่ รอน้ำเดือดพี่น้อง โอ้ หัวปลีเนาะพี่น้องเนาะ กำลังอ่อนๆ ใหม่ๆ มูลค่าน่าจะแพงอยู่ครับนี่ บ่แม่นกิโลละ 500 บ่ อันนี้ เอ้ย บ่แม่นกิโลละ 1,000 พุ้นละมั้ง เพราะว่านี่นัดก็น่าจะ 3 ขีด นั่นแหละครับ น่าจะประมาณ 600 ถึง 1,000 หมดแหละครับเนาะ แต่ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าเขาจัดมาเป็นแพ็กเกจให้ 200 โอ้ ฟดเดือดละ นัดปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรสส่ำนั้น แต่จะเอาเห็ดลงก่อน กระทะสู้ชีวิตอีกแล้วเนาะครับเนาะ เอาเห็ดลงก่อน เห็ดมันสุกยากพี่น้อง จะสังเกตว่านัดใส่น้ำน้อยๆ เด้อ เดี๋ยวน้ำผักน้ำเห็ดออก เดี๋ยวมันสิหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตามด้วยซิกเนเจอร์ ขวมลงไปเลย โอ้ย โอ้ย อีพ่ออีแม่ โอ้ย ย่างผักหวานพี่น้อง ย่างผักหวาน ผักหวานลงตามท้าย เขาบอกว่าตามสูตร 28 วิพอดี มันจะบ่เปื่อย มันจะได้อรรถรส โอ้ย เฉพาะเห็ดกับไข่มดแดงกับอันเนี้ยอยู่พี่น้อง นี่แหละครับ ข้นๆ คักๆ นี่ อยากแบบนี้มื้อนี้ อ้าว เข้าที่เข้าทางเลยพี่น้อง จังหวะนี่เข้าที่เข้าทางครับ โอ้ย ผักหวานน่ะนี่แฮงอ่อนดีคักเนาะพี่น้องเนาะ ไผสั่งมาคิดเนาะ มีไข่มดแดงต้องแกงใส่ผักหวานพะนะ ป๊าด ขนาดผู้แกงยังน้ำลายสอเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าคิดเบิ่งเอา 28 วิ ครึ่งนาทีนี่แหละครับ ผักหวานจะบ่ฉ่ำเกินไป แล้วก็มันสีสิบ่ออกแบบคือต้มนะครับ อ่ะ ส่ำนี้นะครับเนาะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง บายนัทรีวิว โอ้ย แทนแทน หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เนาะครับเนาะ แกงผักหวานใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดงนะ โอ้ย มาเด้อแซ่บๆ นำกันครับ รีวิว แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แซ่บบ่พี่น้อง <laughs> บักพริกนี่ต้องตำหยาบๆ เด้ จะไปตำหลายมันเผ็ด ก็ว่าผู้ใดมักเผ็ดซดเอา